สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับก็เป็น บรรยากาศตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าแล้วนะครับเกือบจะสามทุ่ม ผมก็มาที่คอกวัวนะครับเพื่อที่จะมาเฝ้าดู แม่วัวที่ใกล้จะคลอดลูกนะครับซึ่งก็ มาถึงก็กำลังนอนเบ่งนะครับซึ่งก็เห็นแค่ ขาโผล่มานิดนึงครับหลังจากนั้น ก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เงียบไปเลยนะครับซึ่ง ดูลักษณะแล้วตอนนี้คือรอมาหนึ่งชั่วโมงกว่า น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการ เบ่งนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เขานอนแล้วนะครับแล้วก็เริ่มเบ่งแล้วนะครับ เบ่งมาทั้งขี้ทั้ง อาจจะต้องช่วยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าดูลักษณะนี้แล้วแม่เหนื่อยนะครับลักษณะการเบ่งนี่คือ หายใจ การหายใจเบ่งแล้วก็พักนะครับ เนี่ยนะครับเบ่งเบ่งนานแล้วนะครับ เริ่มเริ่มแล้วนะครับเริ่มมาแล้วครับ อาจจะต้องช่วยดึงครับเดี๋ยวผมต้องเข้าไปช่วยแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ น้องก็คลอดออกมาแล้วนะครับ ต้องช่วยดึงนะครับ แม่ไม่มีแรงเบ่งนะครับดังนั้น ดึงนะครับใช้แรงดึงเยอะพอสมควรนะครับกว่าจะออก นะครับแล้วก็ น่าจะมีบาดเจ็บภายในนิดนึงนะครับงั้น อันนี้ผมก็ต้องฉีด เพนไดนะครับแล้วก็ ให้ยาบำรุงนะครับในส่วนของแม่นะครับ แต่ลูกก็โอเคครับแข็งแรงนะครับ สีเม็ดสีมาดีนะครับแล้วก็ในส่วนของ เพศนะครับก็คือได้เพศเมียนะครับตัวเมีย ก็ ดีใจนะครับก็ให้ลูกสลับนะครับตัวนี้ ตัวก่อนหน้านี้เป็นตัวผู้นะครับตอนนี้ก็เป็นตัวเมีย เป็น ไอไลน์ วาย แซด นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับช่วงที่ดึงนะครับเนื่องจากว่า ขาตั้งกล้องนั้นล้มนะครับ ก็เลยไม่ได้ภาพนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น อีกหนึ่งผลงานนะครับซึ่งผสมเองนะครับ แล้วก็ได้ผลงานออกมานะครับตัวแรก เรียบร้อยแล้วก็ได้เพศเมียด้วยนะครับ ก็เหมือนที่ได้พูดเอาไว้นะครับว่าลักษณะนมนะครับที่ มันไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับโยไปข้างหน้าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเมียนะครับตามตำราที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้พูดเอาไว้นะครับก็ ดีใจนะครับตอนนี้ก็ดูแลนะครับในส่วนของลูกนะครับให้เขา ออกยืนได้แล้วก็มากินนมนะครับเนี่ยนะครับปัญหาของแม่นี่คือเรื่องของหัวนม หัวนมใหญ่นะครับเท่าแขนเลยนะครับ ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับซึ่งก็ต้อง จับเข้าเต้าให้ได้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ น้ำนมน้ำเหลืองนะครับ เป็นน้ำนมที่มีคุณค่าทาง โภชนาการเรื่องของภูมิต้านทานเยอะ นะครับนมแม่ตัวนี้ต้องบำรุงนะครับ อาจจะต้องให้ ในส่วนของ ทั้งยา นะครับ ผสมอาหารให้กินนะครับเพื่อที่จะให้ ขับน้ำนมมากขึ้นนะครับเนี่ยครับดูจากฐานเต้านมปกติท้องก่อนหน้านี้เขาจะใหญ่กว่านี้นะครับ ฐานตรงนี้จะใหญ่กว่านี้นะครับแต่ ท้องนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับดังนั้นเราก็ต้องดูแลเรื่องน้ำนมและบำรุงแม่ นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ตั้งชื่อให้น้องบูชานะครับซึ่ง ก็เป็นเพศเมียนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวเจอกันนะครับหลังจากนี้ครับก็ ดูสายสะดือนะครับอาจจะต้องผูกแล้วก็ทาโปวิดีนนะครับ ถ้ามันไม่ได้ยาวมากนะครับตอนนี้ก็รอให้เขาลุกนะครับ ให้แม่เขาเลียแล้วก็ลุกเพื่อที่จะ จับเข้าเต้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีแล้วกันพรุ่งนี้เช้านะครับวันนี้ ขอบคุณมากมายที่รับชมนะครับเมื่อกี้ก็ไลฟ์สดนะครับสักพักหนึ่ง หลังจากที่น้ำคร่ำแตกไปชั่วโมงกว่านะครับ ไปชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงครับผมโทรตามหมอแต่ว่าพอดีช่วง ที่วางสายจากคุณหมอสักพักเขาก็นอนลงแล้วก็มีการเบ่ง เราก็เลยเข้าไปช่วยเลยนะครับก็คือไปดึงเลยนะครับเราจะไม่ ก็ดึงนะครับถ้าถ้าปล่อยไว้เขาเบ่งไม่ออกแน่นอนครับเพราะว่าลูกตัวใหญ่ แล้วก็แม่ไม่มีแรงเบ่งนะครับดูจากการเบ่งแล้วการหายใจ หอบเหนื่อยนะครับดังนั้นก็ต้องช่วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับผลเจริญการเกษตรเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรนะครับแล้วก็ ในเรื่องของร้านนะครับก็จะมีสินค้า ให้ท่านนะครับได้เลือกใช้นะครับทั้งฝุ่นข้าวโพดข้าวโพดสับนะครับหรืออาหารวัว อาหารไก่นะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับเกษตรนะครับมากมายนะครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอรภูมิวันนี้ลาไปก่อนนะกันครับสวัสดีครับ